จะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บลูกเกาลัดป่ากันอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้นะเราอยู่ที่เขากระโจมค่ะทุกคนโหวิวข้างหลังคือสวยมากๆเลยนะคะ แบบหมอกลงตอนที่เราขึ้นมาถึงพอดีเลยค่ะ วิวคือสวยมากๆเลยนะคะ วิวแบบนี้หายากมากๆเลยค่ะ หมอกลอยขึ้นมาแล้วค่ะ สวยมาก เห็นไหมเนี่ย สีขาวๆคือหมอกหมดเลย
เราดูวิวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปตามหาลูกเกาลัดป่ากันเลยค่ะ
คนมหาดนะคะ ตระกูลจะเป็นพวกตระกูลเดียวกับพวกขนุนป่านี่แหละทุกคนนี่ เมล็ดมันข้างในก็จะคล้ายๆกันเลย แล้วก็มันจะมีภูที่แบบคล้ายๆกันนะคะลูกมหาดนะคะลูกมหาดเนี้ยมันจะมีหลายแบบหลายสายพันธุ์เขาเรียกอะไรอะ หลายชนิด มันมีทั้งแบบอันนี้ถือว่าลูกใหญ่นะคะ นี่คือเมล็ดมันสีขาว นี่เมล็ดมันจะเป็นสีขาวๆแบบนี้คล้ายๆขนุนเลยค่ะทุกคน นี่ โอเค มันมีแค่นี้เนาะเราอันนี้ไม่ได้
ใช่
เราชิมไม่ได้เดี๋ยวเราต้องลองไปดูเพื่อมีต้นอื่นอีก เดินทางกันต่อ
ไม่ดูเม็ดมันเล็กมาก
ทุกคน ใช่เม็ดมันเล็กๆ แล้วก็เอาไปเพาะนี่อันนี้คือต้นกล้ามันหมดเลยค่ะทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยต้นกล้ามันหมดเลย มันน่าจะร่วงลงมา โอเค ไปกันต่อ
ตอนนี้นะคะน้องเลมาถึงต้นเก่าลัดป่าแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะร่วงแล้ว อุ้ยข้างในเพียบเลย เห็นไหมคะทุกคน นี่เขียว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  เยอะมาก เนี่ยคือคลิปที่แล้วอ่ะ มีพี่ๆเขา บอกว่าเงาะเปล่า จะบอกว่าไม่ใช่เงาะนะคะ ทุกคนก็คือมันเป็นเก่าลัด แต่ที่เราดูเหมือนเงาะก็คือมันเขียวมันมีหนามเหมือนเงาะค่ะจริงๆมันคือเกาลัดนะคะ
ใช่
เนี่ย
<laughs> อันนี้เริ่มแตกแล้วใช่ไหมคะดูไหนขอดูหน่อย
อันนี้คือเนี่ยใช่เริ่มแตกแล้วเนี่ย
นี่เริ่มแตกแล้ว แตกแบบนี้ก็คือจะออกง่ายนะคะ รอบที่เรามาแล้วมันยังไม่แตกดีนะทุกคนเนี่ยเริ่มแตกแล้วเดี๋ยวเราจะไล่เก็บกันนะคะ
ใช่ มันยังไม่แตก
นี่มา โอเค แค่ลองดูว่าจะได้เยอะไหม นี่ทุกคนเราได้เต็มถุงแล้วนะคะมาเดี๋ยวเราจะไปกระเทาะออกข้างนอกกันนะคะ ทุกคนนี่ เยอะมากเต็มถุงเลยพี่ โดนอันนี้กัดไปละไปเดี๋ยวเราจะอันนี้กัน
พักก่อนค่ะ นี่นะคะ ลูกเกาลัดที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ค่ะนี่ จะบอกว่า เม็ดมันเริ่มแตกแล้วนะเนี่ยเห็นไหม เริ่มแตกแบบนี้คือมันแกะง่ายมาก เดี๋ยวเรามากระเทาะเปลือกกันค่ะ ที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะคะ ได้เยอะมาก ทากก็เยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนเลโดนไปหลายตัวแล้ว
นี่นะทุกคนเอาออกง่ายอยู่เจ็บ
เยอะ
ว่าจะออกได้แต่ละอัน นี่นะทุกคน
ทุกคนเมื่อกี้ทากมันเกาะข้างเลยใช่ไหมน้องเลไม่กล้าจิบใช่ปะ <laughs> น้องเลใช้เนี่ยขนไอ้ไก่วัดเนี่ยเขี่ยมันนะมันเจ็บแล้วมันก็ปล่อย
ที่ไหนที่มีทากแสดงว่าที่นั่นยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะทุกคนธรรมชาติยังสมบูรณ์นะคะ พี่เลอาจจะไม่ค่อยได้เจอทากนะอาจจะไม่ค่อยไม่ชินตอนหนุ่มเข้าป่าแรกๆก็แบบนี้แหละ เจอทากนี่คือไปกรี๊ดกราดเลย มัน เรากลัวเขาแบบ ไต่ไปไกลๆไงทุกคนถ้ามันไต่แค่แบบตรงขาหรืออะไรแบบนี้เราไม่ได้กลัวแต่บางทีคือเขาแบบไต่แบบขึ้นข้างบนหัวอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมัน
มันกลัว
แบบมันกลัว แต่ว่าถ้าพี่เลแบบ มาบ่อยๆแล้วเจอแบบถ้าบ่อยๆก็อาจจะชิน
คือเห็นตัวได้นะแต่อยากเกาะตัวแค่นั้น เกาะไม่ไหว กลัว เรามาวันนี้นะคะสภาพอากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวครึ้ม
ช่วงหน้าฝนไง ก็จะเป็นแบบนี้
แต่ภาวนาอย่าให้ฝนตกค่ะถ้าเกิดฝนตกนะคะ ขาลงนี่คือแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเบรกไม่อยู่
นี่อันนี้แตกๆก็คือเอาออกง่ายอยู่นะรอบนี้
ใช่ มันแตกเราก็จะใช้ได้นะทุกคนเราคั่ว มันจะสุกเร็ว
ดีหมดเลย แค่ไม่เสียบ
อืม กระเทาะเปลือกไป
นี่กระโถออกง่ายอยู่นะพี่เลยดูดิ
ใช่รอบ
พอมัน
มันแตกไงมันโดนฝน
พอมาโดนฝนอ่ะมันแตกออกง่าย
รอบนี้นะคะ
ง่ายมาก
กระเทาะเปลือกง่าย รอบที่แล้วโห แข็งไม่โดนฝน กระเทาะเปลือกเอารัดไประแวงไปค่ะกลัวทาก ยังไม่ชินนะทุกคน ต้องขอเวลาแบบ พักใหญ่ๆเลยอะ เพราะว่าน้องเลไม่ชอบไอ้ตัวพวกนี้ ตระกูลมันดูมันหนอนอะมันก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
โอ้ อันนี้เม็ดใหญ่อยู่นะ
ใช่
สวย
เห็นไหม
สวยเลยนี่นะคะ ออกง่ายอยู่
ถ้ามันเปียกฝนนะมันแตก
นี่โอเค อันนี้มีหลายลูกเลย
มี3 เม็ด
เม็ดใหญ่ด้วย
เนี่ยรอบที่แล้วที่พี่ชายไปเก็บนะเขาเก็บเม็ดใหญ่ๆนะพี่น้อง
มีไรพันแต่ข้างล่างมันเม็ดไม่ใหญ่นี่มันเล็ก
เม็ดใหญ่กว่านี้เม็ดใหญ่กว่านี้
ไม่ใช่
อันนี้เป็นพันเล็ก ตรงนี้มันมีท่าอยู่นะ ตรงนี้มันจะมีท่าอยู่
บางทีก็มี อะไร
ท่าน่ะเอา
ไหน ไหน ดูแล้วเนี่ย
ดูแล้วแม่มันคือ ไหนก็ท่าเนี่ยมาจากไหน
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะนี่ ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะเสร็จแล้วเราได้ถุงหนึ่งนี้เลยทุกคนเม็ดเล็กมากเลยนะทุกคนแล้วกว่ามันจะได้อะทุกคนคิดดูดิ
เจ็บมือมาก
คือแบบ แต่ว่าเราจะทำตรงนี้ให้หมดแล้วเราก็จะกลับไปเก็บผักเนาะหาเก็บผักกันต่อเพราะว่ามันตอนนี้4
ใช่
โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบลงไปนะไม่งั้นมันจะมืดนะคะทุกคน แล้วเราอยู่บนเขาด้วยนะเดี๋ยวกลัวฝนตกด้วยตอนช่วงเย็นนะคะฝนชอบตกนะโอเคแล้วเราจะต้องเดินทางกลับบ้านอีกไกลนะโอเคนี่
ใช่ ใช่
ได้เยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะกระทบต่อให้มันแบบ ให้หมด
เหมือนฝนจะมา
ตอนนี้คือเมื่อยขามากใช่เหมือนฝนจะมาแล้วด้วย ได้ประมาณ2 โลแล้วมั้งพี่หนูอะ
อืม
เนาะ
ได้อยู่
แต่ว่าเม็ดมันเล็ก ถ้าเม็ดใหญ่นี้ได้เยอะกว่านี้อีกนะทุกคน
ใช่
อันนี้มันเป็นแบบเม็ดเล็ก
ใส่พันธุ์เล็ก
ใช่พันเล็ก
แล้วก็มันไม่เปลือกมันไม่แตกด้วยแหละถ้าเปลือกแตกอะ
ต้องรออีกหน่อย
ถ้าเปลือกแตกก็คือแบบเก็บอย่างเดียวไม่ต้องมานั่งกระเทาะเปลือกออกอย่างนี้
ใช่ค่ะ ว้าย ใกล้หมดแล้วพี่
อืม
แต่ตรงต้นมันเหลือเยอะเลยนะต้องรอ เดี๋ยวรออีกหน่อยเนาะ
ประมาณสิ้นเดือน
เดือนหน้าเดี๋ยวเรามาอีกเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว เราได้ประมาณ2 โลนะทุกคนนี่
ดูใช่
<laughs> นั่งเคานานมากเลย
ชั่วโมงกว่าเลยนะ
นี่นะคะโอเค <laughs> ไม่มีอะไรเป็นใจ อ่ะนี่นะทุกคนลูกแบบเล็กๆแบบนี้อันนี้แบบลูกเล็กๆเลยนะ
ใช่ อืม
นี่ ลูกเล็กมากเลยปกติจะใหญ่กว่านี้เนาะถ้าใหญ่
ใช่
กว่านี้นี่โอ้โหถ้าคอขนาดนี้นี่น่าจะได้หลายโลแล้ว
บางทีเท่าเหรียญบาทก็มีนะ
นี่นะคะ โอเคตอนนี้เราก็เก็บเกาลัดเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปแบ่งคนที่บ้านด้วยเนาะตอนนี้เดี๋ยวเราจะ
ใช่
ขับรถย้อนกลับไปเพื่อที่จะไปเก็บผัก
เก็บผัก
กินด้วยเนาะเอาไปฝากนาๆแถวบ้านเราด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะคะ
ช่วงเราเดินทางกลับมานะคะ เราเจอผู้ช่างซวยเยอะมากๆเลยค่ะ
เยอะเยอะ
ผู้ช่างซวยเนี่ยก็คือชื่อภาษากะเหรี่ยงนะคะ แต่ถ้าเกิดเราแปลเป็นไทยก็คือว่านเลือดไก่ค่ะ เราจะเก็บไปแค่พอกินนะคะ
นี่ได้เยอะไหม โพช่างตุ้ยนะคะ
ได้เยอะนี่แล้ว
โอเค เดี๋ยวเราเก็บไปอีก
วันนี้นะคะ เราออกเดินทางกันช่วงบ่ายแล้วค่ะ ก็จะได้ผักไม่เยอะนะคะ เราก็จะเก็บผักตามข้างทางเลย และที่น้องเลตัดอยู่นะคะ ก็จะเป็นต้นของดาราป่าค่ะ จะเป็นต้นอ่อนๆนะ รสชาติก็จะมีความเผ็ดๆร้อนๆค่ะ คล้ายๆข่าอ่อนเลย
นี่ อ่อนๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะหาไปเรื่อยๆนะทุกคนระหว่างทาง เดิน
อ่อนมาก
นี่เรียบร้อย ค่ะเดี๋ยวพี่เลจะลงไปเก็บอะไรนะ
เนี่ย
ปูดข้างล่างนะคะ นี่แต่ว่าเราเจอนี่ค่ะทุกคน
นี่ทุกคน
อันนี้เห็ดอะไรนะคะ พี่เล
เห็ดตีนช้างชาวบ้านเรียกเห็ดตีนช้างเนี่ยมันกินได้นะ
กินได้ใช่ใช่
ยำกินอร่อย
เนาะ
นะ
มันอยู่ตามขอนไม้นะคะ
ใช่
เขาบอกว่าถ้าสมมุติเราเข้าป่าแล้วเราหิวน้ำใช่ไหม
กินอันเนี้ย
ถ้าไม่มีน้ำอะ
มันเนี่ยเดี๋ยวจะแกะให้ดู
เราบีบ ใช่มันมีน้ำอยู่นะคะ นี่เอาไปกินได้พี่เอาไปทำอันนี้
จะกินไหม
กินเอาไปด้วย
เนี่ยมันจะข้างในมันจะมีเนื้อเอ้ยมันจะมีน้ำ
โอเค นี่นะคะ โอ้โห อวบอิ่มมากเพราะว่าฝนเพิ่งตกนะทุกคน <laughs> นี่ มันอยู่ตามขอนไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บ อันเล็กๆไปด้วย นี่ ได้ละมื้อหนึ่งนะทุกคนเนี่ย
เราจะเก็บใบสั้นยอดเอ้ยไม่ใช่ใบสั้นอ่อนๆค่ะ ไปลวกจิ้มน้ำพริกกิน หรือไม่ก็จะไปแกงกิน
ข้างบนเยอะเนาะพี่
ใช่
มันอ่อนเยอะมากเลย
นี่ค่ะทุกคนนี่เห็นไหม
นี่
กำลังแตกใบใหม่
ปลายสั้น ล้นมา
ช่วงนี้มันเป็นแตกใบนะทุกคนมันจะมีลูกด้วยแต่ว่าลูกมันยังไม่ออก
อ่อนๆทั้งนั้นเลย ไหน
ใบซ่านค่ะทุกคน ใบซ่านนะคะรสชาติจะเปรี้ยวๆค่ะลวกจิ้มน้ำพริกกินก็ได้แล้วก็แกงกินก็ได้ค่ะอร่อยนะคะเนี่ย เลเคยกินแล้ว
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรคะ
ภาษากะเหรี่ยงนะคะเขาเรียกว่ากุ้งค่ะอันเนี้ยกุ้งนะคะใบกุ้งกุ้งเลอ
อืม
กุ้งเลอ
โอเค
เดี๋ยวเราจะเก็บใส่กัน
โอ้โห
ตอนนี้นะคะ เราหาผักกับลูกเกาลัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเดินทางกลับบ้านกัน วันนี้ถือว่าเราก็ได้ทั้งเกาลัดแล้วก็ผักนะคะ จะมี ต้น ดาหลาป่าแล้วก็กระทือแล้วก็ ใบซ่านแล้วก็ ว่านเลือดไก่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะ